สวัสดีครับ วันนี้พบกับ EarhtdigMaster นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาตะลอนทัวร์เซิร์ฟของพี่ จินนานัทนะครับ หรือไม่ก็ชื่อเล่นชื่ออ๋องนะครับ แต่ว่าเขาอายุมากกว่าก็เลยต้องเรียกพี่อ๋องนะครับ อีกคนนึงครับก็คงจะคุ้นๆกันมาแล้วก็คือพี่ไซโอนะครับ โย่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ๋อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับผม
สวัสดีครับ
โย่วันนี้มาทำอะไรครับ เอาชีวิต
ก็เล่น
วัน
รอดใน
ไหมครับไง
นี้มาเล่นไหมครับ
คืนแรกใช่ไหมครับ เอาชีวิตรอดในคืนแรกให้ได้กัน ตอนนี้ก็ มีเล่นไปหน่อยนึง ผมมาครับ เปิดประเดิมคนแรกเลย Enderman ฆ่าตาย สะทุนมากเลย
อุ้ย
Creeper น่ารักจังเลย เย้ Hello Creeper Hello
เฮ้ย
มันแหลกอะอุ้ยระเบิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เยี่ยม
ไซโอตายเลยอะไซโอตาย
โอ้
เลยอะ
very good พี่ TP มาเลยครับ TP มาหาผมเลยหรือไม่ก็
โอ้แล้วโอ้
TP มาหาเอิร์ธ
skeleton 2 creeper 1ให้ตายเหอะ เจ้าจอร์ดมันยอดมาก
กดยังไงอะ slash
/TP ไซโอ
slash TP เหรอ
แล้วก็จินานัท1ครับ
slash TP แล้วก็ชื่อผมครับพี่
โอ้ย พี่ผมยอมแพ้แล้วพี่ โอ้ยเจอ spider อีกเออเออก็มา หนีดิหนีดิหนีหนีดิ
อะไรวะเจอแต่ creeper
อย่ามาดิอย่ามาอย่ามาไอ้แมงมุมอย่ามา
มีอะไร
fuck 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 fuck
โอ้
อย่าตามมาดิ สลัด
<laughs>
ไอ้สลัด ไอ้สลัดผัก โอ้ยซอมบี้โอ้ยเราซอมบี้ตุย
งงไหม งงไหม
โดนซอมบี้ตุย
ผมโคตรงงเลยอ่ะผมจะไปหาเสือไปดึงน้องอ๋องมาที่นี่ซะงั้น
เอิร์ธ
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่
จิน นานัท
โอ้ย
1
เอ็นแหลกใช้ได้นี่หว่าเซิร์ฟเนี้ย
จินาเน็ตนี่ว่า
แหลกเหรอพี่
ผมรู้สึกว่ามัน lag อ่ะไอแหลกไอตรงนี้แหละไอ creeper นี่แหละ
เอ้ยลืม TP โอ้ลืม TP ให้ตาย
ใช่แหลกตรง creeper ครับ
อืมใช่ creeper มันแสดงผลช้าหมวก
จินนา
แล้วก็มันจะมีอาการอะไรนะ
นัท 1
คนอยู่ในดินอ่ะ มันเหมือนจมลงไปในดินครึ่งตัวตลอดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
โอ้เขียนผิดหลายรอบเลย จิน บ้านของเลย
ผมว่าตอนนี้เรารีบ
เอ้าผมตายแล้วเหรอ
หาบ้าน ผมว่าตอนนี้รีบหาบ้านกันก่อนดีกว่าป่ะพี่
เมื่อกี้ว่าจะสร้างก็เจอ creeper ซะงั้น
ไปพี่
ผมว่านะพี่จุดเริ่มต้นดีที่สุดคือเกาะกลางพี่เชื่อผมไหม
เกาะกลาง
นู่นนะครับ
ไหนครับ
นู่นนะครับเกาะกลางข้างหน้าเรา
อ่านั้นนำทางเลยครับนำทางเลยเอา
โอ๊ย อะไรเนี่ย
โอ้ยพี่เด็กเอาเข้าไปเอา
โอ้โหแต่ละคนบินได้กันก็บินได้กันจังเลยนะ
เอา
เออ
แล้วพี่ไซโอก็โดน creeper ระเบิด เอาเข้าไปแต่ละคนนะครับ
พี่นนท์ไปเกาะกลางกันเถอะ
โดนครับ ไปสิครับไปสิครับแต่นี่ผมไม่รู้ทำไมมัน monster มันเยอะไปหน่อยป่ะเนี่ย ปรับเป็น easy ไป
ใช่ครับเยอะมาก แล้วเดี๋ยว TP เอิร์ธมาที่หลัง
โอเค
เอ้าเอิร์ธ TP พี่ไปเหรอ
เอาพี่ ขอโทษ ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้อยครับ นั่นชื่อผมก่อนใช่ไหม ชื่อผมก่อนหรือชื่อพี่ก่อน
โคตรน่ารักเลยอะเราว่ายมาเกาะกลาง skeleton กับซอมบี้มันก็ว่ายตามมา
โอ้เฟรมตก
นี่เลยพี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเท่าที่ผมคิดนะ
โคตรล็อกเลยว่ะ เดี๋ยวดูตกลงจะสร้างบ้านที่นี่ใช่ไหม
ครับสร้างที่พักอันนี้เป็นที่เล็กๆก่อนนะครับพี่เอาไว้หลบไอ้พวกนี้ก่อน
โอเคนั้น โอเคโอเคเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวผมจัดการไอ้พวกนี้ให้
จัดการครับ ผมเคลียร์เอง ใครมีไม้บ้างครับผมจะเอามาฆ่าเป็น ที่บิ๊ก pickaxe อะ pickaxe
ต้องปรับเป็น easy ต้องปรับอย่างนี้แม่งโคตรโหดเลยว่ะ
คลิปนี้ก็ไร้จุดประสงค์เหมือนเดิมละมั้ง
ซอมบี้เดินมาหาเราเยอะมากเลย
โอ้ skeleton
มันเดินมาเต็มเลยอ่ะเดินมาทุกที่ทุกทางอ่ะ
โอ้
โอ้ย
เออ
แต่ละคนก็ไม่มีอาวุธด้วยตีซอมบี้นานมากกว่าจะตาย ท้าทายสุดๆนะครับด่านนี้
เฮ้ย
skeleton ล้อมหน้าล้อมหลังอ่ะ
เก็บไว้สักอัน
อ้อย ขนาดกระโดดอยู่ยังโดนยิงอ่ะ
skeleton โหดเนี่ยพี่
โอ้ตายแล้ว ดึงไปให้หน่อยได้ป่ะเนี่ย
โคตรโหด
ไม่เป็นไรพี่เกาะกลางอยู่ใกล้จุดเกิด
เหรอ
มันโหดจริงอ่ะเอาง่ายๆ
ไม่เห็น เกาะกลางอยู่ใกล้จุดเกิด อ๋อเออใช่
โหกี่ตัววะเนี่ย
โอ้เห็นปลาหมึกว่ายบนท้องฟ้าด้วยอ่ะ
จริงดิพี่
เออจริงๆปลาหมึกว่ายบนท้องฟ้า แปลกมากอ้าวตายแล้ว อ้าวอ๋องอ๋องโดนแล้ว
เออเออเออ
ครับ
โอ้โหทุลักทุเลมากเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยมีซอมบี้ปะเนี่ยซอมบี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
เดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวตีเลยไม่ใช่ใช่ไหมดีนะมัน
ผมมีขุดทางลงไปครับ
ตีซะเลยโอ้โห skeleton เข้ามาในบ้านเรา อืมอืมอืมเอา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  อืม อืมอยากลงมาใช่ไหมอยากลงมาก็ดีลงมาเลย ยิงกูได้ยิงกูเลยอืมอืมอืมยังไงเล่า
ตอนนี้เอิร์ธอยู่ไหนเอ่ยอ๋อเห็นละ
พอผมมาทำเหมืองข้างล่างครับ
มันสว่างไปไหมข้างล่างอ่ะ
สว่างเหรอผมเห็นนะ
จริงพูดเล่นอ่ะจริงพูดเล่นนะมันโคตรมืดมากกว่า
เดี๋ยวผมจะไปช่วยเอิร์ธขุดแล้วกันนะพี่ผมจะได้หาถ่านมา
โคตร มองขึ้นมานี่แม่งโคตรอาถรรพ์เลยอ่ะบ้านเราอ่ะ
โหก็ดีกว่าไม่มีที่อยู่อ่ะพี่
เยอะเลยแหละ
อ่ะพี่อ่องครับอ่ะ ผมให้เอาไปทำที่ค้าครับ พี่มีไม้ติดตัวไหมอ่ะ
ทำอะไรนะ ไม่มีเลย
สติ๊กเนี่ยพี่ก็ขึ้นไปด้านบนอ่ะมันจะมี
เดี๋ยวมัน
ไม้อยู่อ่ะพี่ก็ไปไอ้นี่ดิ
อ๋อครับอันนี้ใช่ไหม
ไปทำเป็นคราฟสติ๊กอ่ะ แล้วก็เหลือสักนิดๆหน่อยๆอ่ะเอาไม้ที่แบบ มันยังไม่เป็นอะไรเลยอะเอาไม้ที่มันเพิ่งตัดแบบ ต้นๆเลยอ่ะแล้วพี่ก็มาเผาเป็นถ่านไม้ไปก่อนใช้ไปก่อนช่วงนี้ ขาดแคลน
อย่างแรกเลยพี่ต้องคราฟของขุดกับอาวุธก่อน
ครับเอ้ยเอาพี่เชื่อผมอาวุธอย่าพึ่ง อาวุธอย่าพึ่งครับเอาเป็นพวกทอสเอาเป็นพวกไอ้พวกนี้ก่อนจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นชีวิตดำรงเอาไว้เลยก็คือ ทอสอะแม่งทำได้ทุกอย่างอะ อาวุธเราใช้มืออะผมบอกตรงนะ ผมเล่นไมน์คราฟมานานๆทีผมจะพกดาบไปอะ ผมไม่ค่อยต่อสู้เท่าไหร่เห็นก็หนี นี่แหละห้องใหญ่ ห้องมันต้องใหญ่อย่างนี้เว้ย เพลง เพลง นั่นไงแตกเลย แตกเลยอะ โอเคค่อยเร็วขึ้นมาหน่อย เอาซ้ายเอาเวแล้วไง ถ้าเห็นซ้ายงี้ไม่ต้องไปขุดต่อนะฮะ
พี่นนท์ไปไหนเอ่ย ฮัลโหลเอิร์ธ
ครับผม
อ่ะ
เพราะผมเป็นคนที่ไม่พกดาบครับ
เอาไปก่อนเผื่อเจอไอ้พวกนี้
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะขึ้นไปเอาไอ้
ทรายแก ทรายผมเกลียดทราย แล้วเราก็ขยายไปด้านนี้แล้วณตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืน ครึ่งนะฮะ โอ้ย เฮ้ยทำไมเห็นเราเหรอ พี่มีอ๋อนี่มีแสงสว่างแสดงว่าพี่มีทอนแล้วใช่ไหม อ๋อเผาอยู่เนาะ
ฮัลโหล
พี่ต้องขึ้นไปหาไอ้นี่ก่อน
งั้นเดี๋ยวผมขอเอาทอนมาก่อนนะ จะว่าอะไรไหม
มาครับ รบกวนด้วยนะ
เฮ้ยพี่ผมเจอเหล็ก ยอดเจอเหล็กแล้วอ่ะ 2 3 4 5 6
บั๊กอ่ะ
บักอะไรครับ
ก็ทุกคนลงไปได้แต่พี่ลงไม่ได้อ่ะ
อ๋อลองออกออกออกแล้วเข้าใหม่ครับพี่
พี่ลงได้ละ
โอเคครับผมเจอเหล็กอยู่6อันครับ
ข้างบนฝนตก
โอ้ยแหลก
เสือกฟ้าร้องอีก
อ้าว เออ
แต่ผมขอตั้งค่าอะไรแป๊บหนึ่ง
พี่ไซโอครับ
หืม
ผมวานให้พี่ไปช่วยตัดไม้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห ใช้ถูกคนเลยน้องเอ๋ยถูกเวลาด้วย ฝนตก skeleton เพียบเลยอ่ะ
พี่
มันมาละ
ผมมีขวานหินให้ครับ เชิญครับ
ไม่
พี่แป๊บนึงแป๊บนึงเอาดาบไปด้วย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 
ได้ละ skeleton รออยู่หน้าบ้าน เอาดาบมานี่น่าสนใจหน่อยโอเค
พี่นนท์ทำอะไรครับ
ตอนนี้พี่กำลังจะไปบู๊ล้างผลาญเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ต่างคนต้องต่างช่วยกันหา
ให้ผมไปเป็นเพื่อนไหมครับ
โอ้โห ดีเลยมาเลยมันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ปล่อยให้เด็กอยู่คนเดียว
อย่างน้อยก็มากันท่าหน่อย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมกดทางนี้ไปแล้วกัน ยังไงดี
อ่า
ผมขอเก็บไม้ก่อนแล้วกัน
อ่าพี่ยกให้อ๋อมีขวานใช่ไหมเออตัดไปก่อนตัดไปก่อนตัดไปก่อนนะเดี๋ยวพี่กินข้าวไปหนึ่งโอ้ยหิวข้าวหิวเหลือเกิน
อ้าว
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
สติ๊กก็จะหมด ให้ตายเถอะ จะเอาอะไรกินเนี่ย ไม่ ทรายอะ กูเกลียดมึงทรายกูเกลียดมึงกูเกลียดมึง กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงนี่ไงล่ะ ไม่ทันกูหรอก ไม่ทันได้แดกกูหรอก เหมือนคนบ้าว่ะพูดคนเดียว
เอ้า
เหมือนได้ยินเสียงระเบิด
ใช่ครับ
อ่าเออเมื่อกี้ขุดๆอยู่ creeper มันก็ยืนอยู่ข้างๆต้นไม้นิ่งๆอ่ะ แหลก creeper เซิร์ฟเนี่ย แปลกจังเลยเนาะ พอระเบิดใส่ต้นไม้ก็ไม่ถล่มเอ๊ะ มันมืดอ่ะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย
ขออนุญาตเอากรวดปิดหน้าบ้านนะครับ แต่เวลาพี่มาก็เปิดเลย เพราะว่าผมกลัวมอนเกิดครับ
โอ้โหพอปรับเป็นสว่างงั้นนั่นแหละ เห็นชัดเจนทุกอย่างเลย
เมื่อกี้ผมเห็นด้านบนว่ามันมีทอสใช่ไหมไม่มี ทาน อ้าว คลิกเปิดไม่ได้อ้าว แหลก แหลก คืนแรกก็จะไม่รอเลยนะแม่งมาถึงก็ฝนตกเลย แม่งโคตรรักเลย งั้นเดี๋ยวผมขอออกแป๊บนึงนะครับออกแล้วเข้าใหม่ What
ไอ้ตรงพี่นนท์ครับ
เฮ้ย
ว่าไง ว่าไง
ตรงที่ พี่นนท์ลง Too Many Item มาใช่ไหมครับ
หืม
Too Many Item ครับ
ไม่เหรอ
มันจะมีไอ้ตัวปิดฝนเปิดฝนอยู่ครับ
ก็เห็นอยู่ว่ามีนะแต่ว่า พี่ลงให้ลูกค้านะพี่ไม่ลงเองนะ
อ๋อ
เนี่ย มี
ไม่เล่น ไม่เล่นทูมันนี่เพราะว่าขี้โกง
ใช่มันโกง
ใช่
แต่ว่ามันก็ทำให้คอมเราหายแหลกได้นะพี่
อ๋อเหรอ
ก็คือเวลาฝนมันตกอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็คือเวลา เราแบบ ฝนมันหยุดตกเมื่อไหร่คอมเราก็หายแหลกใช่ไหมตอนนี้ผมก็เริ่มลื่นแล้ว ฝนไม่ตก
อ๋อ
ใส่สองชาม พี่เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง เฮ้ มีอาหารตอนกลางคืนนะฮะ ให้ทายครับว่ามันคืออะไร
อะไรเอ่ย
ให้ฟังเสียง
เล
เลรสอะไรครับรสอะไรครับ
สีส้มอ่ะ
ไม่ใช่ครับเลล็อกสีเหลือง ผมเป็นคนชอบกิน รสดั้งเดิม นะฮะ
ใช่พี่ชอบกินรสดั้งเดิม
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว ชินานัท ได้อะไรมาบ้างครับพี่
แป๊บแป๊บ พี่ได้มา 64 อัน
อืมกบสีเหรอ
ทะคราฟไอ้นี่หน่อยไหม
ไอ้เนี่ยตู้
ตัวคราฟเรามีแล้วไอ้หีบ
หีบเอ้ยให้หีบ
ใช่ไหมไอ้หีบ อ่ะ คราฟหีบก่อน
จะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปหยิบผ้าเช็ดมือมาเอ้ยผ้าเช็ดมือมา โอเคครับมาละ อือหือ
อยากไปหาอาหารมากเลยเดี๋ยวพี่ไปหาเนื้อมาหาอะไรมาก่อนเออเออพี่เผาถ่านเอาไว้อ่ะ
ครับผม งั้นเดี๋ยวผมเอาแร่เหล็กไปเผาเลยไหมหรืออะไร
เดี๋ยวพี่จะเก็บไม้ไว้ในหีบอีกนะ เออจะใช้อะไรก็ใช้ โอเคพี่ติดตัวไปแค่นี้พอ ไปหาหมูกินก่อน เฮ้ย อ๋อ
หิวใช่ไหม
ใช่
จัดไป เต็มที่ครับ